สวัสดีครับ หากินแบบบ้านๆครับพี่น้อง นี่ครับผม มีพาพี่น้องมาห้วย มาแม่น้ำครับพี่น้อง มาลำน้ำเหมือนสิมาลำเซ่ครับพี่น้องมาหาแนวกินนะครับพี่น้อง นี่ครับหลังจากเขาขี่รถมานำทาง ขี่มาตะปุ่นพี่น้องมาตะบานเลย เดี๋ยวเราสิพาพี่น้องมาหาแนวอยู่แนวกินครับพี่น้อง หาแนวอยู่แนวกิน นี่ครับ อยู่หลังกอไผ่นี่นะครับเดี๋ยวหาคลองลงไปกันครับพี่น้องมันหก ขี่ลงไปหาแนวกินลำเซ่ครับพี่น้อง ครับนี่ครับผม บรรยากาศ แห้งแล้งครับ นี่ครับกอไผ่จักหน่อยหน่อใหม่ก็เกิดได้ครับพี่น้องฝนลงเอียงนี่ ตอนนี้ก็ท่านได้มีครับพี่น้อง ฝนลงนี่ก็เกิด มีหน่อไม้ ต้มแซ่บครับพี่น้องกินกับปนกับแจ่วนี่หน่อไม้ปลา หน่อไม้ไผ่ปลาเนี่ยครับหน่อไม้น้อยหน่อยนี่สุดยอดแล้วครับ ครับดอกไม้น้ำปลา บรรยากาศแบบบ้านๆเฮาพี่น้อง หาทางลงก่อน อ่าครับพี่น้องมาถึงแล้วครับ โอ้ บรรยากาศลำเซ น้ำยังไหลยังหกอยู่พี่น้อง ครับผม บรรยากาศ อากาศเศร้าๆตะเวนกำลังขึ้นครับพี่น้องดีแห้ง อ่าเหมือนนี้ผมจะพาพี่น้องมาหาแนวกินครับพี่น้อง มาเอาหอยลำเซไปผัดครับพี่น้อง โอ้เมื่อยพี่น้องสุดสิมาหอด สองงับงับ สองงับงับอยู่ได้หรอพี่น้อง กับทางลง สั้นหลาย พาพี่น้อง ย่างไปกันสั้นๆนี่แหละ โอ้ นี่ครับห้อยคนมานั่ง มานั่งเขาเอิ้นมานั่งสิดเบ็ดตกปลาครับพี่น้อง นี่ครับผมอากาศอีสานบ้านเฮาเป็นจังซี่ล่ะครับพี่น้อง ลำเส้นนี่ก็อึมครึมเลยครับพี่น้อง อืม ให้น้ำลงอีกจังหน่อยกันครับพี่น้องผมจะสิมาลงเบ็ดให้พี่น้องเบิ่ง วันนี้พามา เบิ่งไม้แล้วกับ มาหางุ่มหอย งุ่มหอยไปผัดพี่น้อง สิได้บ่ ตามเบิ่งกันครับ เป็นตามีอนาคอนดา พี่น้อง น้ำใสจนเห็นป่าตัวนี้ สีมีอยู่ดอกพี่น้องหอยนะมีหอยมันไตอยู่เด้ นี่ครับพี่น้องหอยไตอยู่ หอยหอยไต ครับหากินแบบบ้านๆพามาหาหอยก่อนครับวันนี้ ชิมล่างหาหอยก่อน โอ้มีปลาขึ้นเนาะพี่น้อง มีปลาขึ้นมา บรรยากาศสวยๆครับพี่น้องเดี๋ยวหุ้มหอยกันว่าสิมีบ่หาจังไดเบิ่งกันพี่น้อง พี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกัน ปกติหอยมันจะอยู่จังซี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องหอย จะอยู่แบบน้ำทรายครับพี่น้องผมเคยเอาไปปล่อยไว้สระอยู่คือท่านได้เห็นเบิ่งพี่น้องนี่ จะอยู่ประมาณนี้ อยู่น้ำทรายพี่น้อง นี่ครับผม นี่ จะเป็นหอยแบบ หอยแบบหอยหน่อยๆครับพี่น้อง ผัดแซ่บได้พี่น้อง หน่วยเน่าก็มี นี่ครับผมจะเป็นหอยประมาณนี้ นี่ครับการหาแนวอยู่แนวกินนะพี่น้อง พาพี่น้องมา เบิ่งวิถีแบบบ้านๆอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องหาหอย เอามือลูบลูบไปน้ำทรายครับพี่น้อง หน่อยหน่อยหลายมันก็สิบ่เอาครับพี่น้องเตรียมน้อยๆก็มี นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ นะครับบรรยากาศหาหอยไปนำกันครับ นะครับพี่น้อง หมองนี้เขาได้ประมาณร้อยหน่วยเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งไม้ใหม่ครับ ครับหอยเป็นประมาณนี้ หน่วยมัน เสียบๆพอๆกันกับหอยลายอะครับพี่น้อง หอยลายอีสาน นี่แหละหอยลายลำเซครับ นะพี่น้องมาเบิ่ง ทานี่เป็นจังไดพี่น้อง โอ้ ทาบางหันผม กิ่งตกลงไปคือมือเนาะ สายผ้าพัง ทานี่เป็นจังไดพี่น้อง ต้องหาทามีทรายหลายๆครับพี่น้องมันมักอยู่กับทรายหอยเนี่ย เรือเขาเจ้าตัว ท่านี่ คือบนพี่น้อง เดี๋ยวลองเบิ่งครับ น้ำยังไหลอยู่พี่น้องน้ำไหล นี่ครับ แต่ละมองแต่ละบอล โอ้ แมงวันไหล ข้างเทิงเป็นสวนเขาเจ้าเอาขี้ไก่มาลงครับพี่น้อง ในทางผมยางลงมา สวนไอ้อ้อยเพิ่นเอาขี้ไก่มาลงแมงวันเลยแตกยัวๆอยู่ เบิ่งครับพี่น้องมองสิมีบ่ มีอยู่ครับ บ่หลายคือหม่องหันเว้ย เปียกเบิดลืมเอานี่ออกโอ้พี่น้อง หม่องนี้บ่มีครับพี่น้อง นะครับพี่น้องนี่ครับหอยผลงานที่เราได้ก็ได้ประมาณ จานหนึ่งแหละพี่น้องเพราะว่า น้ำมันยังหลายแล้วก็หาดทรายมันทันได้มีครับพี่น้อง มันขั้นได้อันต้องน้ำลดจังหน่อยจังสิหาง่ายกว่านี้ ต้องหม่องกับบ่มีครับพี่น้องมีอยู่หม่อง หม่องเดียวที่เราได้นี่ครับผม หอยก็สิเป็นประมาณนี้ผัด แซ่บคือกันนะครับพี่น้อง คล้ายๆแบบหอยลายเลยครับพี่น้องหอยนี่ โอ้ <laughs> เมื่อยอยู่เด้อครับพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้ครับผลงาน หอย มาหาหอยครับพี่น้องมื้อนี้ ได้ ผัดอยู่พี่น้องพอได้อยู่ได้กินนะครับพี่น้องนะครับกับ บรรยากาศลำเซเนาะพี่น้องก็ หาอยู่หากินมื้อนี้พาพี่น้องมาหางุ่มหอยลองเบิ่งอะพอได้กินอยู่พี่น้องพอได้ผัดอยู่นี่ ครับ ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆคือเก่าแล้วครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันกับผมที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับผมจะบ่พลาดคลิป โอ้แมงวันมาแล้วครับพี่น้องแมงวันมานำขี้ไก่ โอ้ มันนำผมมา กะ มื้อนี้เฮา มาบรรยากาศลำเซเนาะพี่น้องเดี๋ยว คลิปต่อไปสิมีหยังกะถารุ่นถาเบิ่งนะครับมื้อนี้ลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ